สวัสดีครับ Bee Gun Bomb ช่องคนรักปืน วันนี้นะครับผมจะมารีวิวปืนยาวที่ได้ชื่อว่าเป็นปืนที่มีใช้เฉพาะในหมู่คนที่มีกระตังนะครับ คนชั้นสูงในอดีตของประเทศไทยเรานะฮะและอีกหลายประเทศ นั่นก็คือตัวนี้ครับ Parker ขนาด เจ็ด มม Remington Magnum นั่นเอง อันนี้ปืนทั้งสามกระบอกนะครับผมเอามาวางเทียบให้ดูเฉยๆนะครับ คือด้านบนก็คือเจ้า Ruger สิบ ยี่สิบสอง ขนาดจุดสองสองนะฮะเป็น semi-auto ขนาดจุดสองสองที่ได้รับความนิยมมากที่สุด และอันนี้ก็คือเปลี่ยนพานท้ายของ Magpul นะครับ แล้วข้างล่างกระบอกถัดมาตรงกลางนี่ก็คือเจ้า Parker เจ็ด มม Remington Magnum แอฟริกานะครับ ฟังไม่ผิดครับแอฟริกามันเป็นปืนไรเฟิลที่ใช้สำหรับยิงสัตว์ใหญ่ โดยเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็นควายป่านะครับไอฮิปโปโปเตมัสรวมไปถึงช้างแอฟริกาด้วยนะครับ ถัดมานะครับก็คือปืน เอ็ม โฟร์ Carbine นะครับ ก็ใช้กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาให้ดูกันก่อนนะครับ ความยาวอะไรประมาณนี้นะฮะ เราจะมาให้ดูในเรื่องของกระสุน อันนี้เห็นชัดๆนะครับ ซ้ายสุดก็คือลูกจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ ถัดมาคือลูก ห้าหก ถัดมาคือลูก เจ็ดหกสอง และก็ถัดมาอีกอีกนัดหนึ่งก็คือลูก สามสิบศูนย์หก นะครับผม อ่า อันนี้จะเอาให้ดูกันใกล้ๆนะครับ ให้ท่านดูถึงความแตกต่างนะฮะ อันนี้คือ สองสอง แอล อาร์ นะครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คือ ห้าจุดห้าหก ใช้กับ เอ็ม โฟร์ นะ ถัดมาก็คือลูก เจ็ดจุดหกสอง นะครับ ใช้กับ เอ็ม หกสิบ นะครับ หรือไรเฟิลที่เป็นขนาด สามศูนย์แปด นะครับ อันนี้คือลูก สามสิบศูนย์หก เป็นลูกที่นิยมมากสำหรับการล่าสัตว์ในอดีตนะครับ แล้วก็ประเด็นทำไมผมถึงไม่เอาลูก เจ็ด มม Remington Magnum มาให้ท่านดูกันนะครับ เพราะว่าลูกมันหมดแล้วตอนนี้อยู่ในระหว่างสั่งซื้อผ่านร้านปืนอยู่นะครับ เพราะเจ้าตัวนี้น้องผมเพิ่งได้มา จากคุณชนะศรีอุบลอ่าจากจากคุณจากพี่คนหนึ่งนะครับ ที่เขาได้รับโอนมาจากคุณชนะศรีอุบลเนี่ย ชนะศรีอุบลคือใครท่านลองค้นใน Google ดูครับ จะรู้ว่าเป็นอดีตดาราชายนะครับ ที่ได้ชื่อว่ามีแบบหล่อเหลานะครับ แล้วก็เป็นแบบนักเพาะกายนะติดอันดับของประเทศไทยเลย แล้วก็เป็นคนที่แสดงหนังเพชรพระอุมาเรื่องแรกในเพชรพระอุมาถ้าใครได้อ่านจะรู้ว่าแง่ไซเป็นชายหนุ่มรูปงามนะครับ อ่ากล้ามใหญ่ คุณชนะศรีอุบลเนี่ยเขาก็ได้รับบทเป็นแง่ทรายในเพชรพระอุมาภาคแรกนะครับ โอเค ทีนี้จะเห็นได้ว่ารู้ที่มาที่ไปแล้วนะครับ ว่าอะไรเป็นยังไงนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาอะไรให้ดูนิดนึงนะครับ ปืนก็ทำการเคลียร์หมดทุกกระบอกกันนะครับ อ่า อันนี้ผมจะทำให้ดูนะ อันนี้คือช่องคลายปลอกนะครับของของ เอ็ม โฟร์ เดี๋ยวผมขอค้างโบ๊ะก่อนนะฮะอึ๊บเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับไม่ถนัดต้องดึงอย่างเงี้ยปึ๊บ อ่า ค้างโบ๊ะให้ดูนี่ครับ ช่องคลายปลอกของ เอ็ม โฟร์ สำหรับกระสุนขนาด ห้าหก นะครับ ทีนี้มาดูช่องคลายปลอกของนี่ครับ เจ็ดมมบ้างนะฮะ กระสุนห้าหกนี่เล็กกระจ้อยร่อยไปเลยนะครับอ่าสองสองนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ห้า ห้าหกเล็กกระจ้อยร่อยไปเลยที่ใกล้เคียงกันหน่อยก็จะมีสามศูนย์แปดนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อ่าและทีนี้เจ้าตัวเรมิงตันแมกนัมนะครับก็จะขนาดความใหญ่ความยาวเนี่ยก็จะใกล้เคียงมากกว่านั้นก็คือสามสิบศูนย์หกนะครับผม อ่าก็จะเวลายิงนะครับเราก็จะดึงปลอกก็จะออกได้อย่างง่ายดายนะฮะในในส่วนของเจ็ดมมท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่ากระสุนเจ็ดมมเนี่ย เอ่อมีใช้ตอนไหนแล้วก็เลิกใช้ตอนไหนเอาเป็นว่าประมาณ เอ่อใกล้ๆเคียงกับประมาณช่วงสงครามโลกแล้วกันนะครับครั้งที่สองเนี่ยช่วงยุคนั้นนะผมไม่ได้หมายถึงว่าตอนสงครามโลกที่สองนะยุคประมาณนั้น นะครับย้อนหลังไปประมาณนั้นเนี่ยก็จะมีการ กีฬานะครับล่าสัตว์หรืออะไรต่างๆในไทยเนี่ยยังไม่ผิดกฎหมายนะสัตว์บางประเภทและป่านะครับก็ยังไม่ได้มีพรบ สัตว์สงวนและคุ้มครองป่าอะไรอย่างปัจจุบันนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ ความเจริญของเมืองเนี่ยยังไม่ได้ได้แบบเหมือนทุกวันนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นป่าดงพงไพรสมัยก่อนเนี่ยก็จะแบบมีสัตว์ป่าชุกชุมเยอะมากนะครับอย่างเช่นดงพญาไฟ นะครับและอีกหลายๆที่นะฮะดังนั้น เขาก็จะมีสัตว์ป่านักล่าเยอะแยะมากมายนะฮะก็คือพวกมันจะเป็นเสือนะครับอะไรต่างๆเนี่ยเสือโคร่งเสือโคร่งขนาดใหญ่เสือดำเสือดาวนะครับ ไม่ไม่ต้องไปพาดพิงถึงเปรมชัยนะอ่านั้นเขาคนหลงยุค คือสมัยก่อนเนี่ยครับการล่าสัตว์เนี่ยบางทีก็ต้องอาจจะไปขอใบเขาเรียกว่าไงใบอนุญาตล่าหรือว่าล่าตามฤดูกาลนะครับก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไร นะครับถ้าเกิดว่าท่านสามารถขอได้ก็สามารถไปล่าสัตว์ได้นะครับแล้วก็บางทีก็อาจจะได้รับการ ไหว้วานหรือการร้องขอจากชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เวลาที่มันมีเสือแบบพวกเสือแก่เสือลำบากมาฆ่าคนไปกินเนี่ย พรานพวกนี้เขาก็จะไปช่วยล่านะครับเพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน ดังนั้นเขาต้องมีปืนที่เชื่อถือได้นะครับไว้ใจได้เป็นปืนคู่มือในการเดินเข้าไปในป่า นะครับสำหรับปืน ปืนนักล่านะครับหรือปืนนายพรานของเราเนี่ยปืน hunter เนี่ย เขาจะ เลือกประเภทที่ว่าเป็นปืนไรเฟิลแรงสูงมีความแม่นยำสูงนะครับ ยิงได้ในระยะกลางถึงไกลนะครับเพราะสัตว์บางตัวเนี่ยถ้าไปยิงใกล้ๆแล้วบางทีธาตุความทรหดเขาจะมีมากนะครับอย่างเช่นหมีหรือว่าเสือเนี่ยถ้าเกิดว่าเอ่อหรือหรือว่าช้างนะฮะขอแยกแก้ไขหมีหรือว่าช้างเนี่ยถ้าเกิดเรายิงในระยะที่ใกล้จนเกินไปเนี่ย สัตว์อาจจะแบบว่าทนได้แล้วก็พุ่งสวนเข้ามาทำร้ายคนยิงได้เหมือนกันนะครับ อ่ายกตัวอย่างนะครับปืนกระบอกนี้ถูกสร้างมาสำหรับ การล่าสัตว์ใหญ่ในแอฟริกานะครับ ถ้าเกิดมองเห็นนะครับอ่า เนี่ยฮะ อันนี้จะมีคำว่าซาฟารีนะครับข้างบนก็จะเป็นเจ็ดมมแมกนัม นะฮะอันนี้ก็จะเป็นปาร์เกอร์คือยี่ห้อเขานะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยเนาะ อ่าเวลาที่ถูกสร้างมาสำหรับยิงสัตว์ใหญ่ในแอฟริกาเนี่ย เอ่อสมัยนี้นะครับ คนก็อาจจะติดภาพตามหนังฮอลลีวูดนะครับ ว่าเฮ้ยต้องขับรถจี๊ปนะฮะ ขับรถจี๊ปแล้วก็ยิงจากหลังรถอะไรประมาณนี้ อย่างสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเกมที่ไม่น่าประทับใจครับ เพราะเอ่อยุคยุคก่อนนะครับ ช่วงแอฟริกาช่วงแรกๆเนี่ยเขาจะรถรถเลือดอะไรก็จะมีกันไม่เยอะเนาะเขาจะอาศัยการเดินนะครับ เพราะบางทีบางสัตว์สัตว์บางประเภทเนี่ยมีประสาทรับรู้ที่ไว ถ้าขับรถเข้าไปเนี่ยมันก็ได้ยินเป็นกิโลสองกิโลนะเสียงรถเป็นเสียงที่ไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติถูกไหมครับ ดังนั้น นักนิยมภัยนะครับหรือหรือพวกพรานล่าสัตว์สมัยก่อนนะฮะอันนี้พูดถึงแอฟริกานะ เขาก็จะใช้วิธีการเดินไปเรื่อยๆนะครับ ไปแหล่งที่อยู่อาศัยหรือแหล่งหากินของสัตว์ประเภทนั้น แล้วก็ทำการล่า ไม่ว่าจะเป็นสิงโตนะครับแรดหรือว่าช้างอะไรก็ตามที นะครับ เขาก็จะเดินใช้การเดินเข้าไป อย่างที่บอกครับ เวลาเดินเข้าไปเนี่ย เราต้องแบกปืนและอุปกรณ์อย่างอื่นใช่ไหมครับ และปืนเนี่ยสำคัญเลย ว่าน้ำหนักมันต้องเบาครับเนี่ยผมสามารถหยิบได้ด้วยมือเดียวนะ ยกได้ด้วยมือเดียวนะครับผม อ่า อันนี้ปืนปลอดภัยนะครับ ไม่มี ลูกไม่มี อะไรนะฮะเนี่ยลั่นไกให้ดูเลย ก็ต้องแบกถือได้ด้วยมือเดียวอันนี้ผมลองลอง เวทน้ำหนักดูนะครับ ไม่รู้ท่านจะเชื่อผมหรือไม่นะ ผมรู้สึกว่าสิบยี่สิบสองเนี่ย มันน้ำหนัก จะมากกว่านิดหน่อยด้วยซ้ำอาจจะเป็นเพราะพานท้ายแม็กพูที่ผมเปลี่ยนมาใหม่นะฮะมันจะเหมือนเหมือนมันจะตึงๆกว่านะ เออ ก็คือเอาเอาตรงๆว่าใกล้เคียงกันแล้วกัน ผมก็สามารถหยิบเจ้าตัว ไอ ตัวนี้ครับปาร์เกอร์เนี่ยเดินไปไหนมาไหนได้ ทั้งวันได้โดยที่ไม่เป็นภาระมากนักนะฮะเป็นปืนที่มีน้ำหนักเบามาก แต่ใช้กระสุนไรเฟิลแรงสูงครับ ดังนั้นนะครับพานท้ายเนี่ยเขาต้องเป็นยางนะฮะ สมัยก่อนนะครับพานท้ายที่แบบมันมียางรองพานท้ายเนี่ย จะค่อนข้างที่จะอยู่ในปืนราคาแพง สังเกตอย่างหนึ่งไหมครับ ว่าคือนอกจากมียางรองพานท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการทำ ทำช่องนะครับ ให้ให้ พานท้ายมีการยุบตัวได้เห็นไหมเอ่ย อ่าเพื่อลดแรง recoil ขณะยิง พานท้ายนะจะเป็นไม้วอลนัทสวยงามเลยนะครับ แกะลายกันลื่น เห็นไหมครับว่าลายเนี่ยมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น พูดได้เลยว่าเนี่ยคืองานทำมือนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นงาช้างหรือไม่นะ แต่มันไม่ใช่พลาสติก นะฮะตัวเนี้ยข้างล่างเนี่ย อ่า แล้วก็ไกเนี่ยเป็นไกทองเห็นไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นบ่งบอกว่าปืนตัวนี้เป็นปืนผู้ดีแน่ๆนะฮะนอกจากมาจากประเทศอังกฤษแล้วนะครับ โอเค อ่า ทีนี้เราจะมาดูพูดถึงการใช้งานของเขานะครับ การใช้งานของเจ้าปาร์เกอร์ อ่า เรารู้ไปแล้วเนาะว่าเป็นเป็นปืนที่ออกแบบมาสำหรับการล่าสัตว์ขนาดใหญ่ ให้มีน้ำหนักเบาเดินไปไหนมาไหนได้ถือเดินไปไหนมาไหนได้สะดวก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานกันนะฮะ จะเป็นลูกเลื่อนครับ ระบบนี้เขาบอกว่าลูกเลื่อนแบบเมาเซอร์นะฮะ จะเป็นแบบเดียวกันเลย ที่ได้รับความนิยมในปืนเยอรมันนะครับผม ก็ การเลื่อนเข้าเลื่อนออกไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้เวลาเราเลื่อนแล้วนะครับ มันก็จะ มันก็จะเขาเรียกว่ายังไงนะ เวลาเราเลื่อนแล้วเนี่ย เราก็ต้อง ห้ามไกล นะ พอขึ้นลำแล้วเนี่ยเขาจะห้ามไกล เขาจะไม่เวลาสัตว์นักนักล่านะครับ เอ้ยขออนุญาตแก้ไข เวลาพรานนะครับ ไป ไปล่าสัตว์ประเภทสัตว์นักล่าขนาดใหญ่เนี่ย เขาจะไม่ไปขึ้นลำ ใกล้ๆสัตว์ เพราะว่ามันจะมีเสียง นะครับ จะขึ้นลำให้เบาแค่ไหน เสียงก็มี นะครับ เสียงอย่างนี้จะทำให้สัตว์ตื่นครับ แล้วก็สัตว์มันก็จะเกิดการ alert แล้วก็อาจจะ เตรียมพร้อมจู่โจมเราหรือว่าหนีออกไปทำให้เราล่าไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงขึ้นลำไว้นะครับ แล้วเขาก็จะ safe safe อยู่ตรงนี้ครับ ปุ๊บ safe ปุ๊บจะยิงไม่ได้นะฮะก็สะพายปืนไป หรือว่าถือปืนไปในป่า นะฮะถือปืนไปเดินตามสัตว์ตัวนั้นไปนะฮะสะกดรอยไป เวลา เวลาถึงสัตว์นะครับ เขาก็จะทำการปลด safe นะฮะ ปลด safe ทีนี้การปลด safe เนี่ยเขาจะมีเทคนิคนะครับ เขาจะไม่ผลักผลักไปแรงๆ ผมจะค่อยๆบรรจง แบบคล้ายๆกับบรรจงปล่อยไป นะให้เกิดเสียงน้อยที่สุด หรือ ถ้าเกิดเขาเห็นรอยสัตว์ชัดแล้วล่ะ รู้แล้วล่ะว่าเฮ้ยมันเป็นรอยยังใหม่มากๆอยู่ เขาจะปลด safe ไปเลย และถือไปเลยโดยที่นิ้วไม่เข้ากรงไก นะครับผม อ่า นิ้วจะไม่เอาเข้ากรงไก นั่นเอง เมื่อไปถึงไปพบเห็นสัตว์แล้วนะครับ ก็จะทำการยิง อ่า เสียงดังฟังชัดเลยนะครับ เสียงเสียงเข็มแทงชนวน ทำการยิงนะครับ เวลาถ้าพลาดปุ๊บเขาก็จะทำการดึง สไลด์แล้วก็ยิงซ้ำได้นะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ แล้วเวลาที่เขาจะทำความสะอาดนะครับ ปืนไรเฟิลที่แบบว่าอยู่ป่าอยู่อะไรเนี่ย เขาก็ต้องทำให้ ออกแบบมาสำหรับการทำความสะอาดให้มันง่ายๆนะเขาจะมีคัน take down ตัวเนี้ย สำหรับถอดลูกเลื่อนนะครับ ดึงมาปุ๊บโยกมานิดเดียว แล้วก็ดึง ดึงลูกเลื่อนออกมาได้เลย เห็นไหมเอ่ย อ่า ทีนี้พอดึงลูกเลื่อนออกมาแล้ว เราก็สามารถนำแส้นำอะไรแยงเข้าไปทำความสะอาดในลำกล้องได้ นะครับ อ่ะ โอเค พูดมาพอรู้จักมันพอสมควรแล้วนะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมก็จะเอาให้ดูใกล้ๆนะครับ มุมต่างๆนะ ปืนตัวนี้นะครับ หลายสิบปีแล้วนะครับ สภาพยังดีอยู่เลยนะฮะ อ่า ดูใกล้ๆก่อนนะครับ กระสุนนะครับ ราคาเท่าไหร่ ตอนนี้นะฮะ สั่งซื้อพิเศษนัดละเกือบพันนะครับ <laughs> ยังไม่รู้จะได้มาหรือเปล่านะฮะ ก็สั่งเขาไปอยู่ น้องกำลังสั่งอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นปืนที่ เอ่อ แบบเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ในอดีตก็หายากอยู่แล้วเนาะ เพราะเป็นปืนแบบผู้ดีเขาใช้ พอ เวลาผ่านไปมันก็ยังหายากครับอีกน้องผมได้มาในราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถูกหรือแพงก็ไม่รู้แหละแต่บางทีนะครับ ประวัติของปืนเนี่ยก็เป็นอะไรที่ทำให้เขาตัดสินใจนะก็คือเป็นปืนของคุณชนะศรีอุบลนั่นเองนะครับลูกเลื่อนก็จะประมาณนี้ เป็นเหล็กแข็งแรงนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดเลยอ่ะ นะครับ ศูนย์หน้านะครับก็เป็นแบบแท่ง อ่าเป็นแบบแท่งแล้วก็จะมี ครอบบังแสงไว้นะครับผม ศูนย์หลังเนี่ยครับจะเหมือนปืนล่าสัตว์แบบประเภทสิบ ยี่สิบสองเหมือนเหมือนสิบ ยี่สิบสองครับคือพับได้นะฮะ มีขีดบอกบอกอระยะทางนะครับ บางที background ผมอาจจะอย่างเงี้ยผมต้องมาบนที่นอนปืนยาวมันรีวิวยากนะครับอาจจะมีขีดบอกแบบระยะทางว่ากี่เมตรกี่เมตรนะฮะให้ให้กะคะเนกันเวลายิงด้วยศูนย์เปิดนะครับส่วนรางนะครับจะเป็นรางติดกล้องลักษณะนี้ แล้วก็จะมีขากล้องติดมาให้เราก็แค่หากล้องใส่เข้าไปนั่นเองนะครับส่วน ตัวล็อกลูกเลื่อนข้างในเนี่ยตัวนี้ครับจะมีขนาดใหญ่มากๆนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ลูกเลื่อนเนี่ยจะเป็นเป็นเหล็กและมีขนาดที่ใหญ่แข็งแรง นะฮะเวลาที่เราจะประกอบกับเราก็ทำแบบย้อนขั้นตอนเดิมนะครับ ก็คือเอาตัวเนี้ย นะฮะ วางเข้าไปเดี๋ยวขออนุญาตนะผมทำหลังกล้องไม่ถนัดอ่า วางเข้าไปลักษณะนี้นะครับดันเข้าไปเลย นะฮะแล้วเจ้าตัวนี้ก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับผม อ่ามี safe นะครับ ผลักมาให้สุดนะฮะมี safe อยู่ตรงนี้ นะครับ เวลาจะเข้า safe กดมาข้างหลังเวลาจะปลด safe ดันไปข้างหน้า มีไกนะครับ เหนี่ยวไกก็ยิง ตัวนี้สามารถบรรจุกระสุนด้านบนได้ นะครับเวลาจะถอดทำความสะอาด magazine นะครับก็กดปุ่มตรงหน้ากล่องไกนี้ปุ๊บ ก็จะเด้งเข้ามาออกมานะครับอ่า magazine ก็จะเด้งออกมาก็สามารถทำความสะอาดอย่างละเอียดได้นะฮะ เวลา เราทำความสะอาดแล้วจะพร้อมใช้งานแล้วกดกลับไปปุ๊บที่เดิมประมาณนี้นะฮะ ปืนตัวนี้ผลิตจากประเทศอังกฤษครับผมรายละเอียดเชิงลึกทางวิชาการเนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าเพิ่งได้รับมาไกเนี่ยจะเป็นไกแบบชุบสีทองนะครับ อ่า ไม้เป็นพานท้ายเป็นไม้วอลนัทนะฮะ น่าจะแบบคล้ายๆกับว่าทำมือนะครับเพราะว่าส่วนเว้าส่วนโค้งเนี่ยดีมาก นะแล้วก็ผมผมสังเกตเรื่องการทำมือเนี่ยคือ checker บางร่องเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ บางร่องมันไม่เท่ากันเป๊ะๆเพราะฉะนั้นเชื่อได้เลยว่าทำมือแน่นอน นะเพราะอีกอย่างหนึ่งไม่แปลกนะครับที่จะเป็น handmade ในสมัยก่อนนะฮะลั่นไกก่อน ที่จะเป็น handmade สมัยก่อนเพราะว่าเครื่องจักรเครื่องมือยังไม่ทันสมัยเท่าปัจจุบัน นะครับ โอเคปืนเก่าๆอย่างนี้เก็บยังไงนะฮะ การเก็บรักษาเนี่ยเราจะมีถุงครับ เขาจะเรียกว่าถุง วี ซี ไอ หลังจากที่ทำความสะอาดแล้วนะ อันนี้ผมอาจจะต้องเช็ดซ้ำอีกทีหนึ่งนะ เราจะเก็บไว้ถุงประเภทนี้นะครับ เจ้าถุง วี ซี ไอ เนี่ย มันจะเป็น ถุงที่เคลือบสาร วี ซี ไอ ไว้ด้านใน ป้องกันการเกิดสนิมนะออกใช้กับพวกผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการขนส่งพวกชิ้นส่วนยานยนต์ข้ามทะเลเนาะ เวลาเราใช้งานก็ง่ายๆครับ แหย่เข้าไป แหย่ปืนเนี่ย เข้าไปในถุง นะฮะ ตัวนี้นะครับผมเคยรีวิวไว้แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ใครสนใจก็ใบละประมาณ สามสี่ร้อย นะ แต่ว่าอายุการใช้งานเขาได้ถึง ถึงหนึ่งปีนะครับ แต่จริงๆเขาบอกว่าประมาณสองปีแหละ แต่ถ้าเกิดไม่ถอดเข้าถอดออกบ่อยนะครับ อ่า แต่นี้ชัวร์ๆเลยคือเต็มประสิทธิภาพคือหนึ่งปี เมื่อเราใส่ถุงเข้าไปแล้ว เราก็อาจจะ อ่า ม้วน ม้วนเนี้ยครับ ม้วนปากถุง แล้วก็หาพวกเป็นคลิปดำนะครับ คลิปหนีบกระดาษหรืออย่างเงี้ยมาหนีบไว้นะ เพียงเท่านี้ปืนเราก็ได้รับการ protection ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้แล้วนะครับ อย่างที่ผม บรรจุไว้เนี่ยก็คือเจ้าตัวลูกซอง เอ็น ที เอส Commando นะฮะ อันนี้ผมถอดพันท้ายเพื่อให้มันกระทัดรัด ผมก็จะเก็บไว้ในตู้เซฟนะครับ บางทีมันมันใส่ไม่ได้เนาะ ก็เลยต้อง เอาเจ้าตัว ถอดถอดพันท้ายออกแล้วก็ถุงคลุม แล้วก็เอาวางไว้ข้างนอกนั่นเองนะครับ บางทีวางไว้ในรถอย่างเงี้ย มันก็ในช่วยเรื่องเรื่องแบบพวกฝุ่นพวกอะไรไม่ให้ปลิวเข้าไปจับนะครับ อ่ะ เรามาดูกันต่อไปนะครับ หลายคนถามผมว่าเจ้าปืนลูเกอร์สิบยี่สิบสองนะครับอันนี้ผมขอพูดทิ้งท้ายคลิปเนาะ ปืนลูเกอร์สิบยี่สิบสองนะครับ มันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะ ถ้าเทียบกับเจ้าตัว ซี แซด นะ ซี แซด ที่เป็นลูกเลื่อน นะผมก็จะขอย้ำอีกทีหนึ่งลูเกอร์นะครับ เรื่องความแม่นยำกับ ซี แซด กับ ซี แซด สี่ห้าสอง นะครับ หรือ สี่ห้าห้า เนี่ย ไม่ได้แตกต่างกันมากในระยะ ห้าสิบ เมตรลงมานะครับ ส่วนในระยะที่ไกลกว่านั้นเนี่ยลูเกอร์จะเสียเปรียบ ซี แซด ตรงไหนตรงที่ว่าปืน ปืนพวกประเภทลูกเลื่อนเนี่ยมีไกที่เบากว่า นะครับ ไกที่เดินเรียบลื่นกว่า แล้วก็มีระยะ reset น้อยกว่านะครับ ก็คือแต่นิดเดียวก็ลั่นมันปรับตั้งได้ไงแต่ไกสิบยี่สิบสองเนี่ยมันต้องไปไปแก้ไขเยอะ แล้วก็ถ้าเป็นปืน semi-auto เนี่ยการที่มีไกเบามากๆก็ไม่ค่อยเป็นผลดีนะครับ ดังนั้นควรจะมีไกที่แข็งระดับหนึ่งประมาณสี่ปอนด์ขึ้นถึงเหมาะสมนะสามปอนด์สี่ปอนด์ขึ้นเนี่ยถึงจะเหมาะสม ถ้าเบาวิววิวมากแบบว่าเป่าลั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ดีนะครับ เพราะบางทีเนี่ยสมมติอ่าผมยกตัวอย่างนะ บางคนไม่เข้าใจนะครับ ถ้าไกมันเบาๆเนี่ยมันอาจจะลั่นเองได้ สมมุติว่าเป็นปืนลูกเลื่อนใช่ไหมครับ ผมยิงไปปั้งนัดแรก นะฮะแล้วผมวางปืนก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิด ต่อให้ไกเบาแค่ไหนก็ช่าง ก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าปืนยังไม่ถูกดึงดึงลูกเลื่อนซ้ำอีกครั้งนะป้อนเพื่อป้อนกระสุนเข้ารังเพลิง แต่ในกรณีปืน semi-auto นะครับ เจ้าสิบยี่สิบสองเนี่ยเขาใช้เป็นแมกกาซีนโรตารี่บรรจุกระสุนจุดสองสองได้สิบนัดนะครับ เวลายิงไปนัดแรกปั้ง นะครับ แล้วบางทีอาจจะลืมเข้า safe ปืน พอยิงเสร็จ นะครับแล้วรีบวางพานท้ายพานท้ายกระแทกพื้นปึ๊ก ถ้าเป็นปืนที่ปรับแต่งไกมามากมาเบาเกินนะครับเวลาที่มันกระแทกปึ๊บเนี่ยกระสุนนัดต่อไปอาจจะลั่นไปเลยปั้ง เป็นอะไรที่อันตรายนะฮะ เป็นอะไรที่อันตรายมากๆรวมไปถึงยิงเสร็จปุ๊บแล้วไม่ได้ผู้ยิงไม่ได้คำนึงถึงเขาเรียกว่ายังไงนะ ความปลอดภัยอย่างเพียงพอไม่ยอมถอดแมกกาซีนออกไม่ยอมดึงสไลด์เคลียร์กระสุนในรังเพลิงไม่ยอมเข้า safe ยิงเสร็จ แล้วเดินไปเปลี่ยนเป้านะครับ บางทีอาจจะเพื่อนที่มาด้วยกันก็เดินมาดูระหว่างที่เราไปเปลี่ยนเป้าเนาะอาจจะมาหยิบมาจับปืนโดยที่คิดเอาเองว่าถ้าไม่เอามือเข้าไปในโก่งไกก็ไม่เป็นไรยกปืนขึ้นมา ดูนู่นดูนี่แล้วปล่อยกระแทกแรงหน่อยปั้ง หน้าแนวเป็นไงครับเรากำลังเปลี่ยนเป้าอยู่หลังเป็นรูเลยอันนี้ยกตัวอย่างนะครับก็คือเรื่องความเสียเปรียบของสิบยี่สิบสองคือเรื่องไกนะฮะบางคนเขาบอกว่าไอ้ปืนออโต้ไอ้ปืนกึ่ง semi-auto มันแม่นยำน้อยกว่า ปืนลูกเลื่อนเพราะว่าลำกล้องไม่ใช่ครับ ลำกล้องเนี่ยก็มีเกรดของมันนะฮะจะเป็นลำกล้องหนาลำกล้องบางลำกล้องอะไรก็ช่างมันจะมีเกลียวมีอะไรก็คือมีมาตรฐานแหละ เจ้า ซี แซด ซี แซด นะครับความยาวลำกล้องเนี่ยก็มีผลนะแต่พูดถึงว่าถ้าเป็นลำกล้องเท่ากัน นะไม่ว่าจะเป็นระบบการยิงด้วย เอ่อ เอาตรงๆมันไม่เกี่ยวกับลำกล้องอ่ะถ้าเกิดลำกล้องเท่ากันนะครับมันไม่เกี่ยวกับเรื่องระบบเอ่อเรื่องเรื่องระบบการป้อนกระสุนว่าจะป้อนด้วยกึ่งอัตโนมัติหรือจะป้อนทีละนัด นะป้อนทีละนัดมันไม่ได้แม่นกว่าเสมอไปนะครับต่อให้เรายิงปั้งนัดแรกไป กว่า กว่าเราจะได้ยินเสียงปืนนะครับกระสุนเนี่ยพ้นผ่าลำกล้องออกไปแล้วนะฮะ นะครับมันไม่มันไม่เกี่ยวว่าปืนนั้นจะถูกออกแบบมาให้เป็นระบบ กลไกแบบประเภทใดนะครับมันขึ้นอยู่กับ ความคุ้นเคยในการฝึกซ้อมแล้วก็การปรับแต่งปืนนะแม่นยำมากกว่าน้อยกว่าแต่ถ้าผมแนะนำนะครับ ว่าควรซื้อตัวไหนระหว่าง กึ่งอัตโนมัติแล้วก็ ชักยิงทีละนัดผมขอไม่ผมไม่ได้บอกว่าขอเชียร์ให้ไปเอาให้ไปเอา semi-auto นะผมผมแต่ผมซื้ออ่ะผมซื้อสิบยี่สิบสองนะครับ เพราะว่ามันยิงซ้ำได้นั่นเองนะฮะ ถ้าผมเอามาป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับถ้าเป็นปืนไรเฟิล ประเภทจุดสองประเภทที่ว่าชักยิงทีละนัดยิงไปปั้งนัดแรกผมก็ต้องมาชัก นัดต่อไปเพื่อยิงอันนี้เราจะไม่สามารถยิงเราจะเสียเปรียบมากๆในการยิงในระยะประชิดถูกไหมครับ แต่ในทางกลับกันถ้าเป็นปืนพวก กึ่งอัตโนมัติเนี่ยยิงปั้งปั้งปั้ง กระดิกนิ้วยิงต่อต่อไปต่อต่อเนื่องได้เลยจนกว่ากระสุนจะหมดนะถ้าหมดแล้วก็ใส่แม็กใหม่แล้วก็ทำการยิงต่อไปไม่ต้องมาขึ้นลำอะไรวุ่นวาย แล้วถ้ามันติดขัดทำไงอ่ะจุดสองมันชอบขัด ยิงปั้งปั้งแชะง่ายๆครับ นี่เลยฮะขึ้นลำใหม่ แล้วก็ยิงปั้งปั้งไป ในขณะเดียวกัน ถ้าเป็นปืนกึ่งน้ำเอ่อผิดจุด เป็นปืนลูกเลื่อน ยิงปั้ง ขึ้นลำยิงอีกทีแชะเอาต้องมาขึ้นลำทิ้งใหม่ เป็นไงอะนาทีชีวิตนะครับ มันจะช้ากว่าหลายหลายวินาทีเลย ดังนั้นนะครับ ผมแนะนำสำหรับที่จะมีจุดสองสองยาวไว้ป้องกันชีวิตทรัพย์สิน ปืนประเภทลูเกอร์สี่สิบสองนะครับ น่าสนใจกว่าปืนที่ชักยิง แต่ถ้าในการกีฬาก็แล้วแต่สไตล์แล้วแต่ความชอบเลย อันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าท่านจะได้อะไรไปบ้างไม่มากก็น้อยนะฮะส่วนรายละเอียดเชิงลึกของเจ้าปาร์เกอร์เนี่ยผมยังไม่ได้ลงลึกเพราะว่าน้องเพิ่งเอาปืนมาฝากไว้นะในระหว่างรอโอนนะครับ ในระหว่างรอโอนเนี่ยเขาก็บ้านอยู่ที่นี่แต่เขาต้องไปทำงานต่างจังหวัดถูกไหมครับเขาว่าเฮ้ยพี่ผมฝากไว้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเรื่องเอกสารโอนปืนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาเอาอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่ไม่สบายใจนะ เห็นผมเป็นที่พึ่งผมก็รับฝากไว้ นะถามว่ามันผิดฐานปืนผิดมือไหม ถ้าว่าไปตามกฎหมายก็คงจะผิดแหละครับ แต่ทีนี้กฎหมายเขาดูกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาครับอันนี้คืออยู่ระหว่างรอโอนนั่นเองนะเขาก็ไม่อยากจะไปถือไปไหนมาไหน ก็ผมมีแฟลตอยู่ที่โรงพักเนาะเอาไว้ที่โรงพักก็จะดีกว่านะครับเขาก็จะไม่ต้องถูกจับตอนแบกปืนไปไหนมาไหนด้วยนะ อันนี้ก็ คือพื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยเขาอยู่ที่ที่ผมอยู่ไงหมายถึงว่าอยู่ที่จังหวัดที่ผมอยู่เนี่ยแล้วเขาต้องไปทำงานที่กรุงเทพอะไรประมาณนี้สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิว ปืนตัวใหม่ๆต่อไปให้รับชมกัน Bee Gun Bomb สวัสดีครับ บาย